สนับสนุนโดย AIS วัสดุก่อสร้าง SCG สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ ผมต่ายเชิญยิ้มครับ วันนี้ก็มีความยินดีนะครับที่ได้มาเป็นเกียรติให้กับทางรายการครับ ในช่วงของการให้กำลังใจสำหรับคนที่สู้ชีวิตนะครับ คนเรานะเกิดมานะครับ ยากดีมีจนเนี่ยไม่สามารถจะเลือกเกิดกันได้นะครับฉะนั้นแล้วตอนที่เขาเกิดมาเขาไม่มีเงินไม่มีทอง แต่เขามีจิตใจที่เข้มแข็งและกล้าสู้ชีวิตอย่างเงี้ยเราต้องให้กำลังใจเขานะครับ หมดอะไรก็หมดได้นะครับ แต่ขอร้องอย่าหมดกำลังใจนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับ
นักสู้ชีวิตคนต่อไปนี้ก็
ครับผม
เข้มข้นอีกแล้ว
ค่ะ
คือความเป็นแม่เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันสำคัญที่สุดเลย
ถูกต้องครับ
ในการที่จะดูแลลูกและก็รับผิดชอบสิ่งที่มันเป็นเขาเรียก ทายาททางสายเลือด
ไปชมเรื่องราวของเขากันก่อนเลยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวันนี้นามสกุลกันค่ะอายุ 49 ปีค่ะ มีอาชีพรับจ้างคัดมะเขือเทศนี่แหละค่ะ วิธีการคัดมะเขือเทศนะคะ คือจับลูกหน้านี่ด้วยสวยๆนะคะเอาไว้แต่งหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ลูกเล็กนี่ก็ต่างหากนะคะ ลูกเล็กนี่ก็คนละราคาคนละไซส์ค่ะ ยืนคัดมะเขือเทศตั้งแต่1 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะยืนทั้งวันเมื่อยขาค่ะ ยังไงก็ต้องทนเพื่อลูกเพื่อผัวเพื่อครอบครัวเนี่ยค่ะ ทุกวันนี้ป้าก็ทำงานคนเดียวเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวค่าใช้จ่ายทุกอย่าง อยู่ที่ป้าคนเดียว ลูกคนนี้เขาอายุ 19 ปี แต่เขาพัฒนาการช้าเท่ากับเด็ก 4-5 ขวบนี่แหละค่ะ ชอบพูดคนเดียวค่ะ เขากินขนมทีวันละเป็นร้อยเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาพูดคนเดียวแล้วคอเขาแห้งเขาหิวเขาเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย คนเราถ้าพูดคนเดียวหมดวันมันก็เหนื่อยนะทีนี้เขาก็ต้องไปหาของกินไปซื้อกินคอแห้งอย่างเงี้ย
มันเป็นขนมห่อ5 บาทอะขนมปังที่เคยกินมันก็ชอบกินมันก็อิ่มท้องอยู่แหละกินทุกอย่าง
ทำไมชอบกินขนมเพราะอะไรคะ
มันทำให้อิ่มท้อง
ทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
กินข้าวมันทำให้อ้วกแตก
หรอทำไม
แจ่มกินอยู่แล้วมันจะอ้วกแตก
รักแม่ไหม
แจ่มก็รัก
รักใครคะ
รักแม่
นอกจากจะดูแลหาเลี้ยงลูกแล้วก็ต้องเลี้ยงผัวด้วยอีก แฟนป้าเขาก็ปวดหัวมาตั้งนานแล้วเขาก็กินยาไปทำงานไปเรื่อย ทีนี้มีวันหนึ่งเขาปวดเยอะ ขึ้นหัวปวดมากเลยทีนี้ก็ไปโรงพยาบาล ทีนี้เขาว่าเป็นไอ้ โรคไอ้เส้นสมองตีบ ก็เลยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปแถบนึงแถบทางขวาเนี่ยทางถนัดเนี่ย
ไม่มีแรงกำไม่ได้
กำไม่ได้กำได้แค่นี้
กำเลยเนี่ย
ตัวป้านี่ก็เป็นไอ้ตาเนี่ยตามันเป็นต้อกระจกมันเป็นต้ออะไรเข้าไปในตาดำแล้วเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นมันมัวมัว ก็อยากไปผ่าตากลัวนานๆไปมันจะเข้าไปในตาดำเยอะกลัวมันจะบอดอะไรอย่างเงี้ยป้าก็อยากไปผ่าตาเนี่ยป้าตาบอดไม่ได้เพราะต้องหาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเนี่ยอยากได้เงินไปผ่าตัดตาตอนพักฟื้นเนี่ยค่ะเขาจะได้มีเงินกินเงินใช้เนี่ยค่ะแม่จะดูแลลูกคนนี้ให้ดีที่สุดค่ะ รักแม่ไหม
รัก
ขอต้อนรับคุณป้าวันนีหมายเลข 8 ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ป้าวันนีท้อบ้างไหมครับ
ท้อก็คิดว่าเกิดมาชาตินี้ใช้กรรมใช้เวรเนาะให้มันแล้วๆไปต้องสู้ต้องทนเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีกำลังใจตัวเองคือว่า เราต้องทำดี ใส่บาตรใส่พกทุกเช้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
เท่าที่มีโอกาสอย่างเงี้ย
จำแจมจ๋ารักคุณแม่มากไหมคะ
จ้า
รัก
รักมากไหม
รักมาก
เป็นห่วงคุณแม่ไหมคะ
ห่วงไหม
ห่วงไหมรักไหม
ก็เป็นห่วงอยู่
หอมแก้มคุณแม่ให้พี่ดูได้ไหม โอ้ยน่ารักมากเลย
แล้วตอนนี้ได้ นอกเหนือจาก งานที่ทำตรงนี้แล้ว มีอาชีพเสริมที่ทำอะไรมาเพิ่มไหม
ปลูกผักกลับมาจากคัดมะเขือเทศนี่แหละค่ะ
อ๋อ
อืม
เขาก็ช่วยหามผักไอ้ตะกร้าผักที่เป็นลังมะเขือเทศเนี่ย
ครับ
หามหัวหามท้ายคนละหู ไปเดินขายตามบ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มารายการจันทร์พันดาวสิ่งที่คุณป้าอยากได้อันดับแรกเลยคืออะไรครับ
ค่ะ ก็คือ ตรงประเด็นเลยก็คือเงินนี่แหละค่ะ
ครับถ้าได้เงินมาสักก้อนหนึ่งจะไปผ่าตัดในช่วงจังหวะพักฟื้นนั้นก็จะเอาเงินตรงนี้แหละมาจุนเจือครอบครัว
ตรงประเด็น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับนี่คือเรื่องราวชีวิตของคุณป้าวันนี้นะครับ
ถ้าอยากให้กำลังใจของคุณป้าวันนี้นะคะกด
ครับ
8 แล้วส่งมาที่ 4777888 นะคะ
ครับ
นี่สำคัญมากเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวเชิญคุณป้าไปรอทางด้านนู้นก่อนเลย
เอา โอเค
ค่
ดีกว่านะคร
ครับ
ะ
ับ เอาละฮะ สำหรับศิลปินดาราท่านต่อไปที่จะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมนะครับนั่นคือคุณนิววงศกรครับเชิญครับ
เชิญค่ะ ไม่เคยเห็นน่ะไม่เคยเห็น
คนหล่อทำอะไรก็หล่อดูดีไปหมดซะทุกอย่างอ่ะขอคะแนนเลยครับพี่นิว
เนาะ
ครับก็มาร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้คุณป้าวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจเหมือนผม มาร้องเพลงบนเวทีไม่ได้ แต่สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ
โอ้นี่ ชัดเจน
พิมพ์ SMS นะครับ กด 8 นะครับ ส่งมาที่
4777888
4777888 ครับ
เอาละครับยกเวทีนี้ให้กับพี่นิวเลยครับ
ใช่ครับ
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสระไอ ให้แทนหัวใจ โอ้ย คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ ระหว่างนี้ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะฮะ เปิดไปที่หน้าเมนู SMS นะครับผม สามารถพิมพ์หมายเลข8ส่งมาได้ที่ 4777888 นะฮะ ทุกเสียงโหวตนะครับเป็นกำลังใจให้กับป้าวันนี้ครับผม บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ย จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดเพียง8 ครั้ง ถึง9สักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสุระไอ ให้ทานหัวใจ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ
ตายแล้ว ตายแล้ว เก่งมาก
ไม่เคยเห็นน่ะ
สาว โสดนี่เห็นแล้วไม่ไหวนี่ขนาดสาวไม่โสดข้างบนนี่ยังจะตายเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ขออนุญาตถามความรู้สึกนะคุณป้าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ ขอไปกอดได้ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่
ฮะจอมแจม จอมแจมกอดด้วยครับ
ย้ำอีกทีครับพี่นิวครับ
ส่งแรงเชียร์นะครับส่งแรงโหวตนะครับให้กับป้าวันนี้นะครับโดยการพิมพ์8นะครับแล้วก็ส่ง
ส่งแรงเชียร์ ครับ ครับ
SMS มาที่
4777888 ค่ะ
4777888 ครับ
น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับนะฮะ
ครับ
เอาละครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมนะครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนะครับจะรับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณสุภักดีบูรณะนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเขียนเข้ามาว่าแม้จะเหนื่อยกายใจอย่าไปท้อ จงสู้ต่อรอวันถึงจุดหมาย อาจมีวันที่ฝันนั้นพังทลาย อย่าแหนงหน่ายเริ่มใหม่ได้ไม่สายเกินนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ช่วงหน้ายังเหลือสาวสวยอีก2ท่านนะครับพี่เป๊กกี้แล้วก็พี่ฮายนะครับจะมามอบความสุขให้กับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
อ้อด้วย
สวัสดีครับ ผมหนุ่มสันติสุขพรหมสิรินะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนสามารถเป็นผู้ให้ได้ แม้เราจะไม่มีกำลังทรัพย์ เราก็ให้กำลังใจ เราให้แรงใจ เราให้ความสุข ทุกคนเป็นผู้ให้ได้หมดนะครับ ก็ขอให้นักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ ต่อสู้กันต่อไปครับ เกิดมาครั้งเดียวแล้วไม่สู้ไม่ได้ครับ ไม่สู้เราแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับ สู้กันต่อไปครับ